น่าจะมีประมาณเกือบ 300 กว่าปีได้นะครับ อันนี้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เราก็จะ ตักดินนะครับ สมทบทุนลงไปด้านหลังนี้นะครับ ยอดพระธาตุเราจะเห็นอยู่ด้านบนนะทุกคนถ้าเกิดมองดีๆนะครับ เมนูอาหารเย็นที่เราเตรียมกันมา มีอะไรบ้างวันนี้
ไข่เจียวปลากระป๋อง
ไข่เจียวที่มากับทางขึ้นแตกนะครับ แล้วก็เป็นยำปลากระป๋องนะครับ ง่ายๆ
ด้านหลังของเต็นท์เราลมแรงมากนะครับทุกคน
นี่ก็เป็น EP 2 แล้วที่อยู่ที่เลยนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่เขาเรียกเหมือนว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ เกี่ยวกับแปรรูปการเกษตรบ้านบ่อเหมืองน้อยนะครับ นี่ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับสำหรับที่นี่นะก็จะมีเป็นพวก นี่ครับ เม็ดแมคคาเดเมียนะครับ นี่ฮะเยอะมากๆนะครับ เป็นสินค้าขึ้นชื่อของที่นี่เลยนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะ ถั่วคั่วทรายนะครับนี่ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมี การเดินทางท่องเที่ยวในจังหวัดเลยเหมือนเดิมนะครับ ก็จะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวกันที่วัดศรีโพธิ์ชัยนะครับ อยู่ที่อำเภอนาแห้วนะครับ ก็วันนี้เราก็จะไปหาที่แคมป์กันเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ดู EP แรกก็ย้อนไปดู EP แรกได้นะครับ วิวสวยมากๆนะที่เนี่ย ก็ขอฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับ แล้วก็จะไปแคมป์กันที่ไหนนะครับ ในอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยครับผม วัดศรีโพธิ์ชัย 3 กิโล นี่ครับก็ออกจาก ทางเข้าอุทยานนะครับ ก็เลี้ยวขวาไป 3 กิโลนะทุกคน โอ้วิวตรงนี้สวยมากนะ เป็นหมู่บ้านเลยอะ อันนี้ใช่ไหม วัดศรีโพชัยนี่ครับถึงแล้วทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปชมความสวยงามกันแต่วิวด้านหลังเป็นภูเขาสวยมากเลยนะ นี่นะครับ เป็นโบสถ์เก่าแก่ ใน อำเภอนาแห้วนะครับทุกคนนี่ ครับทุกคนตรงนี้เราก็มาถึงวัดศรีโพชัยเรียบร้อยนะครับก็สวยงามมากๆนะทุกคนก็เป็นแบบโบสถ์สมัยเก่านะครับแล้วก็วิวรอบด้านนะครับเป็นภูเขาหมดเลยนะครับทุกคนมันจะมีประวัติต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับเป็นต้นศรีโพชัยนะครับปลูกพร้อมกับสร้างวัดนี้นะครับปี 2090 นะทุกคนนี่ครับความหมายของแต่ละคำนะครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เป็นต้นไม้เก่าแก่มากๆนะทุกคนนี่ครับตัวโบสถ์จะ เป็นลักษณะค่อนข้างเก่ามากๆนะครับ ผมไป ดูด้านข้างๆ รูปลายสวยงามนะครับ นี่ครับทุกคนเข้ามาด้านในโบสถ์นะครับก็จะมี เป็น รูปวาดนะครับทั้งสองฝั่งของประตูนะครับ โค้งด้านบนของโบสถ์จะเป็น ไม้ ครับทุกคนที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็เป็นหอพระไตรปิฎกนะครับตรงนี้ก็สร้างเมื่อปี 2176 นะครับจะเห็นว่า ความเก่าและลวดลาย สวยงามนะครับในสมัยนั้นนะทุกคนน่าจะมีประมาณเกือบ300 กว่าปีได้นะครับอันนี้ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปต่อที่พระธาตุแทนดินนะครับทุกคนซึ่งพระธาตุแทนดินเนี่ย คือเป็นสร้างจากดินทรายนะครับทับถมเป็นเวลากว่า200 ปีนะเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามว่าเป็นยังไงนะครับอยู่ไม่ไกลจากตรงวัดศรีโพชัยนี้นะครับ ไม่น่าจะเกิน10 นาทีนะครับเดี๋ยวไปดูความสวยงามพร้อมๆกันนะครับทุกคน โอเคทุกคนเราก็ ขับรถไปยังวัดพระธาตุแทนดินกันต่อนะครับ เมื่อกี้ดูจากแมพคร่าวๆก็ประมาณ 900 เมตรนะทุกคน ใช้เวลา 5 นาที นี่ครับเราก็เจอทางเข้าแล้วนี่ครับตรงนี้ โอ้ ชันนะนี่เนี่ย ก็จะขับรถผ่าน ชุมชนหมู่บ้านนะครับ มา นี่นะครับทางขึ้น รอยพระพุทธบาทนะครับ โอ้มี ลูกขนุนด้วย นี่ครับทุกคนตรงนี้ก็ เป็นพระธาตุดินแทนนะครับก็สร้างจากดินทรายนะครับทับถมกันเป็นเวลา200 ปีนะครับจาก ผู้มีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญนะครับ นี่ฮะ ครับทุกคนสำหรับการมา สักการะนะครับพระธาตุแทนดินนะครับก็เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเราก็จะ ตักดินนะครับสมทบทุนลงไปด้านหลังนี้นะครับก็ คนละถังก็พอนะ มานี่ครับก็จะมีจุดถังตรงนี้เยอะแยะมากมายนะครับ มา
ถ่ายด้วยกันได้ไหม
ฮะ
ถ่ายด้วยกัน
อ่ะได้ ครับก็นี่นะครับ
อืม
ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับสำหรับคนที่ดูอยู่ด้วยนะครับขอให้ได้รับผลบุญเหมือนกันนะครับมีความสุขความเจริญในชีวิตนะทุกคน เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดหลายๆคนหลายๆปีนะครับผมว่ามันจะ สูงกว่านี้แน่นอนนะครับ ยอดพระธาตุเราจะเห็นอยู่ด้านบนนะทุกคนถ้าเกิดมองดีๆนะครับจะเป็นเสาอยู่ตรงกลางตรงนั้นนะครับ เป็นยอดพระธาตุนะครับทุกคน เนี่ยพาทุกคนขึ้นไป นมัสการรอยพระบาทนะครับ จากจุดตรง ชมพระธาตุดินแทนนะครับแล้วก็ เดินขึ้นมาบันไดอีก178 เมตร เหนื่อยมากๆทุกคน ดูให้ทางดูทางขึ้นนะครับ โอ้โห ปลายบันไดอยู่นู่น อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วครับ โอ้โห ไป รอยพระพุทธบาท ของพระพุทธเจ้า5พระองค์นะครับ นี่ครับรอยพระพุทธบาทของพระเจ้า5พระองค์นะครับ ก็จะมี รายชื่อทุกพระองค์ตรงนี้นะครับ โอเคทุกคนเราก็ ขึ้นมา สักการะรอยพระพุทธบาทเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่า เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะ แต่ มองลงไปนะครับ วิวสวยมากนะทุกคน นี่ครับ จากที่เราเดินขึ้นมา ขายังสั่นอยู่เลยนี่ฮะ จะมองเห็นเป็นทุ่งนากว้างๆนะครับวนกลับมากินอาหารตามสั่งร้านเดิม ป้าจำได้ไหมเมื่อวานที่กิน
คะ
เมื่อวานที่มากิน
ได้ค่ะ
อีกรอบอร่อย
ค่ะไอ้นั่นวันนี้ไม่มีคน
อ๋อเพราะว่าวันนี้ปิดนี่ครับดัน
เออด่านปิด
เมื่อกี้ผมขับรถไปถามเขาทิ้งแล้วครับ
เออปิดใช่
แล้วเสียดายเลยเมื่อวาน
เอาไปทำไมไม่
ไม่ได้เข้า
เออ8 ค่ำ 15 ค่ำ
อ๋อ
มันเป็นจุดผ่อนปลน
ครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับที่ผมจองกางเต็นท์ไว้ครับกำลังจะขึ้นนะครับพี่
อ๋อกำลังจะขึ้นใช่ไหมขึ้นมาได้เลยอะครับ
ขึ้น ขึ้นได้เลยใช่ไหมครับพี่
ได้เลยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ GPS ด้านซ้ายโห ใช่ครับจองมาแล้วครับที่โทรหาพี่มาเมื่อกี้หรือเปล่าครับ อ๋อโอเคครับ ครับทุกคนตอนนี้ก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เป็นเวลาช่วงเย็นแล้วนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าที่เนี่ยมีลานกางเต็นท์นะครับ มีลานที่1นะครับ ส่วนตรงเนี้ยเป็นลานที่2นะครับ ทุกคนแล้วก็จะมีลานที่3อีกนะครับ ซึ่งขับรถไปประมาณอีกกิโลนึงนะครับ ก็ตรงเนี้ย ค่ากางเต็นท์นะครับคนละ150 บาทนะ กับวิวไกลๆตรงนู้นนะครับ ทุกคน ตรงนู้นนะครับเป็นลาน1นะครับ ค่ากางเต็นท์คนละ200 บาทนะครับ ก็จะแพงกว่าตรงนี้50 บาทนะครับ นี่ด้านหน้า เดี๋ยวให้ดูวิวรวมๆนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้นะ นี่นะครับเขาก็ทยอยกางเต็นท์กันอยู่นะครับ ก็รถเก๋งสามารถขึ้นมาได้นะครับ มีพี่เอารถเก๋งขึ้นมานะฮะ ของผมก็อยู่ตรงนี้สีเหลืองนะครับ กับลมพัดเย็นๆตอนเย็นนะครับ คนละ150 บาทนะครับ ไม่มีไฟให้ใช้นะครับ แล้วก็ เตรียมอาหารขึ้นมากันให้พร้อมนะครับ ทุกคน นี่ครับเป็นนาท่อนแคมป์วิวนะครับ ก็จะเป็นกรอบป้ายไว้ให้ถ่ายรูปนะฮะ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตู นี่นะครับก็เป็นร่องรอยอารยธรรมที่ คนมาเที่ยวนะครับ มาแปะสติกเกอร์ไว้ นี่ฮะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปดูห้องน้ำนะครับสำหรับร้านที่2นะว่า ห้องน้ำจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดินไม่ไกลมากนะครับ ประมาณ 20 เมตรนะครับ ด้านหน้าก็จะมี อ่างล้างหน้านะครับ นี่เป็นแบบนี้2อ่างนะครับ แล้วก็กระจกนะ ด้านหลัง ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำที่เห็นนะครับ4ห้องนะครับ เป็นห้องน้ำแล้วก็ ห้องอาบน้ำในตัวนะครับ นี่ สะอาดมากๆนะครับ ไม่มีน้ำอุ่นนะครับที่นี่ ประมาณนี้นะครับ น้ำไหลปกติ ครับทุกคนก็ ตกเย็นแล้วนะแดดร่มลมตกเรียบร้อยนะครับวิวตอนเย็นสวยมากนะครับถ้าได้ดูฟุตเทจจาก โดรนนะครับ ก็ถึงเวลาเหมือนเดิมครับ เมนูอาหารเย็นที่เราเตรียมกันมา มีอะไรบ้างวันนี้
ไข่เจียวปลากระป๋อง
ไข่เจียวที่
ที่ไข่แตก
มากับทางขึ้นแตกนะครับแล้วก็เป็นยำปลากระป๋องนะครับง่าย
No sodium
ๆฮะ
อ๋อ no sodium
บางคนคิดนะครับว่าขับยังไงให้ไข่แตกนะครับผมก็ถามตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับ อ้าวอากาศเป็นไงบ้างเย็นๆยังไม่เย็นมากเลย
ยังไม่เย็นมาก
ก็เป็นชุดหม้อเล็กเหมือนเดิมนะครับทุกคน
วางบนดิน นั่นอย่างนี้
แรงไปหน่อย นี่ทุกคนเมื่อกี้หุงข้าวเสร็จเรียบร้อยนะให้ดู นี่ เป็นไงเป็นไง เนี่ย
ว้าวสุกไหม
นั่นน่ะสิ แยกไว้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวมาทอดไข่
เปลือกล้วนๆ
นี่ครับทุกคนก็ตอนนี้เวลาประมาณ เที่ยงคืนกว่านะครับฝนตกหนักมากนะครับสังเกตจากเต็นท์นะฮะทุกคน กระเด็นเข้ามาบางส่วนเลยเนี่ย ลมแรงมากนะครับ ด้านหลังของเต็นท์เราลมแรงมากนะครับทุกคน
สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนหลังจากเมื่อคืนนะครับที่เห็นว่า ฝนตกหนักนะครับแล้วก็เหมือนจะเป็นพายุเล็กๆนะฮะก็ตอนเช้ามาก็สวยงามนะครับ ได้ สมกับตั้งใจที่ อยากเห็นนะครับกับหมอกสวยๆตอนเช้านะครับอากาศดีและสดชื่นมากทุกคน นี่ครับสภาพเต็นท์ แต่กันฝนอยู่นะครับกันฝนอยู่ ยกเว้นฝนสาดนะครับแล้วก็เมื่อคืนพี่เจ้าของนะครับก็น่าจะเดินไล่ เช็คทุกเต็นท์เลยนะครับก็ช่วยตอกสมอเต็นท์ผมเพิ่มให้ด้วยนะครับถือว่าเป็นการบริการที่ดีมากๆนะครับสำหรับ พี่เจ้าของที่ดูแลสถานที่ตรงนี้อยู่นะครับ รังมดที่ภาษาอังกฤษคือ
รังมดนะ
ดู นะสมอบกแบบไซโค้ง
เหลือกลับบ้านได้ เธอต้องอย่าลืมซื้อนะ